สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Timeless Love นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาเปิดไพ่ญาณโลกนะคะ เพราะว่ามีอยู่ ท่านหนึ่งแหละ บอกให้แม่หมอเปิดไพ่พรหมยานใช่ไหมคะ แต่แม่หมอไม่มีไพ่พรหมยานนะคะ มีแต่ไพ่ญาณโลก เพราะฉะนั้นแม่หมอก็เลยใช้ไพ่นี้แหละค่ะ มาเปิดให้นะคะ แต่ว่า <coughs> บอกว่าเปิดในเรื่องของความรักใช่ไหมคะ แม่หมอคิดว่าเราลองมาเปิดให้ไพ่เขาบอกดีกว่านะคะว่า อยากจะบอกในเรื่องอะไรยังไงบ้างดีกว่าเนาะ อาจจะมีเรื่องอื่นที่ไพ่อยากจะเตือนเราหรือเปล่าในเดือนมีนาคมนี้นะคะ โอเค เราก็มาดูกันนะคะ ก่อนอื่น ขอให้ไพ่ญาณโลกบอกหน่อยนะคะว่า คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ดวงเขาในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง อุ้ย แม่ โอเคค่ะ ดูแล คุณมีคนที่ต้องดูแล มีคนที่ห่วงใย มีคนที่ต้องแบบ ประคบประหงมดูแลนะคะ อาจจะเป็น คนที่เรารักนั่นแหละ ใครที่มีลูกอยู่ คุณก็ต้องดูแลลูกใช่ไหมคะ ในช่วงนี้ หรือมีอะไรก็แล้วแต่เป็นสิ่งที่เราทั้งรัก ทั้งหวง ทั้งห่วงนะคะ นั่นแหละ สถานการณ์คนในช่วงนี้ ผิดที่ผิดทาง ใบนี้คืออะไร ทางที่ดี เอ้า <laughs> อ๋อ โอเค โอเค ค่ะ หมดทุกข์หมดโศก โอเค ดีจัง ดวงของคุณในช่วงนี้นะคะ บอกเลย เห็นไหมคะ คือคุณอะ มีคนที่จะต้องดูแลอยู่ละ คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ มีภาระ มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ นี่คือตัวคุณนะคะ ผิดที่ผิดทาง นั่นหมายถึงว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะอยู่ผิดที่ผิดทาง ผิดที่ผิดทางเนี่ย มันเป็นไปได้ทั้งที่อยู่ที่เราอยู่นะคะ เป็นบ้าน เป็นสถานที่ห้องเช่า เป็นอะไรอย่างเงี้ย ผิดที่ผิดทาง หรือแม้กระทั่งที่ทำงาน การงานที่เราทำอยู่ นะคะไม่ว่าเราจะทำอะไรมันเคยผิดที่ผิดทางมาก่อน เหมือนเราก็แบบอยู่แล้วมันแบบมันใช่ที่ของเราไหมมันอาจจะไม่ใช่อะไรนะคะแต่ ดวงของคุณมันจะไปในทางที่ดีขึ้นค่ะไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะคะแม่หมอมีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณมีความพยายามที่จะย้ายตัวเองออกจากที่เดิมๆนะคะไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัย ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่มันไม่ใช่เป็นเรื่องทางกายภาพนะคะมันเป็นเรื่องทางใจด้วยเราอยู่กับใครแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ที่ของเรามันผิดที่ผิดทางเราก็ย้ายตัวเองออกมาจากคนคนนั้นที่ตรงนั้นจากสิ่งสิ่งนั้นนะคะ ทางที่ดีนี่แหละไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไง สิ่งที่คุณตัดสินใจคือคุณตัดสินใจถูกต้องแล้วนะคะคือมันเป็นทางที่ดีขึ้นเพราะว่า คุณคงคิดมาดีแล้วตัดสินใจมาดีแล้วนะคะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นดวง ไม่ใช่ดวงความรักนะเป็นดวงรวมๆชีวิตคุณในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ย4ใบนี้เลยนะคะ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันย่ำแย่มันจะค่อยๆคลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เนาะโอเค ดีจังเปิดมา4ใบก็ดีเลย อ่ะ ไหน บอกมาสิไพ่อยากบอกอะไรอีก มาค่ะ แม่หมอเคยบอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าปกติแม่หมอจะใช้สำหรับไพ่ญาณโลกนี่แหละเวลามีเรื่องหรืออะไรต่างๆในการแบบ แก้ปัญหาแก้ไม่ตกแม่หมอก็จะมาถามไพ่แล้วก็เปิดทีละใบทีละใบไปนะคะ ดูกันค่ะไพ่บอกอะไรอีก ลองอะไรเอ่ย โชคดี <laughs> มีใครจะถูกหวยไหมคะเนี่ย ช่วงเวลาเนี้ย โอ้ความพยายามเป็นผลเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะใครถูกหวยใคร ไม่ใช่แค่ถูกหวยนะคะใครที่แบบเหมือนอะไรที่มันเป็นโชคเป็นลาภลองเสี่ยงนะคะไม่ว่าจะเป็นของนู่นนี่นั่นอะ ถ้าลองแล้วมีโชคนี่บอกแม่หมอด้วยนะคะดีจังขอไปในดีด้วยเถิด ผู้มีอำนาจเหนือวิญญาณโอเค แม่หมอว่าพวกคุณเป็นสายมูแบบ 100% นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาล อะไรที่คุณ เขาเรียกว่ามูไว้อะจะสำลิดผลนะคะในช่วงนี้ ลองเสี่ยงดูนะคะเรื่องการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอะไรเนี่ยเราเสี่ยงพอสนุกสนุกนะคะแล้วก็มีแนวโน้มว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านหนุนหลังอยู่ท่านก็ช่วยคุณอยู่นะคะ เรียกว่าขอมานานมากแล้วก็ไม่เป็นผลสักทีในเดือนมีนาคมนี้ ก็ลองเสี่ยงดูนะคะไม่ว่าจะเสี่ยงทางด้านไหนแต่อย่าไปเสี่ยงเยอะเสี่ยงตามกำลังนะคะ มันไม่ใช่มีแค่หวยนะคะมันมีอย่างอื่นให้เราได้เสี่ยงโชคด้วยเหมือนกันเนาะ เนี่ยลองนะคะตามไพ่เลยลอง โชคดีใครที่ตอนนี้นับถือบูชาท่านพระพิฆเนศอยู่ก็มีแนวโน้มนะคะแนวโน้มสูงว่าดวงคุณจะดีมากๆในเดือนมีนาคมนะคะ ก็บูชาท่านดีๆนะคะว่างๆ ก็ทำสมาธิแล้วก็สวดมนต์นะคะการที่เราจะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราต้อง ให้ท่านด้วยนะคะ เนาะ การให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ดีที่สุดก็คือการที่เราเป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรมนั่งสมาธิสวดมนต์นี่แหละค่ะคือสิ่งที่เรียกว่าเป็นการตอบแทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านคอยดูแลเรานะคะ คอยอยู่เบื้องหลังอะไรหลายๆอย่างของเราคือบางทีนะคะ มีคนบอกว่าทำไมขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเราไม่ได้อย่างที่เรา คาดหวังอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เราก็รู้นะคะว่า ฐานบุญของแต่ละคนต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะขออะไรเราก็ต้องรู้ด้วยนะคะว่าเรามีต้นทุน ในตัวต้นทุนบุญนะคะสักเท่าไหร่เนาะ เขาเปรียบบุญก็เหมือนการสะสมเงินในธนาคารนั่นแหละค่ะ ถ้าเรามีต้นทุนเยอะนะคะ การที่เราจะขออะไร ดอกเบี้ยมันก็ออกดอกออกผลให้เห็นได้ชัดเจนนะคะ ก็สะสมนะวันละเล็กวันละน้อยนะคะสวดมนต์แผ่เมตตาอะไรก็แล้วแต่เท่าที่เราทำได้ถ้าเกิดเราไม่มีเวลาสวดมนต์ สิ่งหนึ่งที่พระท่านสอนมากๆนะคะก็คือการเจริญสติ นะคะ การเจริญสติก็คือการรู้เนื้อรู้ตัว ในปัจจุบันขณะไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราอย่าไปคิดล่องลอยฟุ้งเฟ้อนะคะอยู่กับสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าเรานี่แหละนะคะคือการเจริญสติ รู้เนื้อรู้ตัวนะคะ แม่หมอก็พูดไปเรื่อยเลยค่ะนี่ ดีค่ะอยากให้อยู่กับสิ่งนี้ใครเข้ามาขอให้ เป็นดวงของคุณนะคะเพราะดีมากเลยอะ ตั้งแต่เปิดมายังไม่มี ไพ่เสียเลยเพราะฉะนั้น คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ต้องดวงดีมากจริงๆ เพราะเวลาแม่หมอเปิดไพ่ญาณโลกนะคะ คนจะเข้ามาดูไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้น คุณที่เข้ามาดูเนี่ย น่าจะเป็นดวงของคุณนั่นแหละนะคะไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ นะคะ ดีจัง มาดูอีกสักหน่อย แต่ชีวิตเราอะ จะมีแต่โชคดีอย่างเดียวไม่ได้นะคะเพราะว่าเราเกิดมาเราต้องเจอปัญหาในทุกๆวันอยู่ละ แล้วก็มีความผิดหวังมีการพลัดพรากมีการลาจากนะคะไม่ว่าสิ่งใดก็แล้วแต่เรื่องเล็กเรื่องน้อยสัตว์สิ่งของนะคะหรือแม้กระทั่งผู้คน การจากเนี่ยก็มีทั้งจากเป็นแล้วก็จากตายนะคะ ไม่มีอะไรที่จะอยู่ยั้งยืนยงนะคะ สิ่งบริสุทธิ์ ดวงอาทิตย์ โอเค ตัดขาด ทำไมวันนี้แม่หมอมีความรู้สึกว่าพลังงานนะคะดีจังดีเลยดีเลยแหละดีแบบ ดีเลยนะคะ เชื่อแม่หมอเถอะว่าพลังงานวันนี้คือดีแบบดีโดย อะไรก็ไม่รู้นะคะโดยธรรมชาติของคนที่เข้ามาหรือเปล่าพลังงานดีมากนะคะเห็นไหม โอ้โห แม่หมอพอแค่นี้ดีกว่ารู้สึกว่าพลังงานดีดีอยู่แล้วแล้วก็ดีดีแบบดีเลย เอาเป็นว่าเดือนมีนาคมนะคะพยานโลกบอก ผู้คนที่เข้ามาในคลิปนี้นะคะ ว่าคุณอะ จะเจอแต่ความโชคดีดีแบบดีเลย ถ้าเดือนที่แล้วคุณรู้สึกว่ามันมีเดือนกุมภาพันธ์นะมีอะไรยังติดขัดอยู่เดือนมีนาคมจะเคลียร์มากนะคะ ทำใจให้เคลียร์ เคลียร์เลยดวงอาทิตย์มันคือแสงสว่างมันคือความชัดเจนมันคือความโปร่งใสในชีวิตคุณตัดขาด แน่นอนตัดขาดเนี่ยคุณจะตัดขาดจากผู้คนที่เป็นพิษ ในชีวิตคุณคุณจะตัดขาดจากคนที่ไม่ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นไพ่ใบนี้แล้วจากนี้เห็นไหมคะเจริญก้าวหน้า เนี่ยทุกอย่างมันจะเคลียร์นะคะ อะไรที่ถ้าคุณมีคดีหรือมีอะไรที่มันยังสะสางไม่ได้ เดือนนี้มีแนวโน้มว่ามันจะเคลียร์มันจะกระจ่างมันจะสดใสนะคะ เนี่ยผู้คนที่ไม่เป็นมิตรผู้คนที่ไม่ดีกับชีวิตคุณอะ เขาจะไปนะ จะมี เหตุการณ์ที่ทำให้ต้องตัดขาด ทำให้ลาจากจากกันนะคะ คนไม่ดีสิ่งไม่ดีต่างๆนานาทั้งหลาย เจริญก้าวหน้านะคะอันนี้ก็มาฤกษ์งามยามดี ดีจังดีเลยดีมากนะคะสง่าผ่าเผยคุณจะเป็นคนที่ ประสบความสำเร็จนะคะเดินไปที่ไหนก็รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง คนชื่นชมคนให้ความเคารพนับถือนะคะ ถึงจะไม่ขนาดเบอร์นั้นก็เถอะแต่คุณจะมีความสง่าผ่าเผยในตัวเองนะคะ เพราะคุณเองเนี่ยมันเหมือนกับว่า คุณตั้งใจ จะทำสิ่งที่มันแบบดีงามในชีวิตคุณนั่นเองนะคะจะทำอะไรลงมือทำเลยเนาะทำเลย ทำเลยค่ะจริงๆแม่หมอบอก จำได้ว่าเคยดูคลิปหนึ่งนะคะตอนนั้นก็เป็นคลิปคล้ายๆจะแบบนี้ คลิปก่อนหน้านี้นะคะน่าจะเป็นเดือนที่แล้วหรือเดือนนู้นแหละใช้ไพ่ญาณโลกนะคะในการดู อันนั้นเป็นเท่าที่จำได้เหมือนเป็นการเริ่มต้นทำกิจการอะไรสักอย่าง ที่ทำแล้วจะเจริญรุ่งเรืองนะคะแต่ถ้าคุณมาดูคลิปนี้ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าตัวคุณน่ะประสบความสำเร็จจากวันนั้นจนถึงวันนี้ ได้ในระดับหนึ่งแล้วนะคะเพียงแต่การเริ่มต้นในวันนั้นอะจนกระทั่งถึงวันนี้คือมันจะมีอุปสรรคบางอย่างอยู่บ้างแหละ แต่ในเดือนมีนาคมเนี้ยมันจะเริ่มเคลียร์นะคะไม่ใช่แค่เดือนมีนาคมนะคะเอาเป็นว่าสำหรับไพ่เนี้ยเป็นเดือนมีนาคมเป็นต้นไปนะคะจริงๆถ้าคุณตัดขาดจากคนที่เป็นพิษในชีวิตคุณได้คุณจะเจริญก้าวหน้าเลยไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครก็ตามนะคะมันเป็นเรื่องงามยามดีจริงๆที่เราจะต้องตัดใครบางคน ที่ไม่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นออกไปแบบอย่างเด็ดขาดนะคะ เนี่ยถ้าคุณทำสิ่งนี้แล้วมันจะเกิดเรื่องดีๆแล้วคุณจะโล่งคุณจะสบายใจคุณจะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองที่เด็ดขาดได้สักทีนะคะ โอเค ดีจังอะ ดีจนอยากจะแบบ แช่อยู่แบบนี้ไว้นานๆนะคะ โอเค เท่านี้แหละ ดีมากดีเลยนะคะ ขอให้ทุกคนเจริญก้าวหน้านะคะ ทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรม ขอให้มีชีวิตสงบสุข แล้วก็อยู่กับคนที่เป็นมิตรนะคะ เจอแต่กัลยาณมิตรที่ดี แต่ถ้าเกิดเจอคนไม่ดี ขอให้คนคนนั้นทำให้คุณได้เรียนรู้เข้าใจโลก แล้วก็ตัดขาดจากเขานำพาตัวเองไปในทิศทางที่เจริญก้าวหน้าต่อไปในอนาคตนะคะเนาะบางทีเราไม่สามารถเลือกได้หรอกว่าเขาเรียกเวรกรรมจะนำพาคนแบบไหนมาเจอเรา แต่สิ่งที่เราทำได้เลยนะคะ เราต้องตั้งมั่นยึดมั่นอยู่ในคุณงามความดีที่เป็นแก่นแกนนี่แหละ ก็จะเหมือนเข็มทิศนะคะ ยังไงเราก็ไม่มีทางหลงทางอยู่แล้วเนาะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามกันมาตลอดหวังว่าจะติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ